สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกัน สืบเนื่องมาจากทางเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดอันดับประเทศที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยมีการอ้างอิงมาจาก U S News and World Report สำหรับการจัดอันดับประเทศที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าประเทศไทยนะครับ ติดที่ เจ็ด ของประเทศที่มีประสิทธิภาพของเอเชียนะครับ และเป็นอันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก โดยทาง U S News and World Report นะครับ หรือสำนักข่าวที่เผยแพร่ข่าวสาร ความคิดเห็นและการจัดอันดับต่างๆนะครับ ที่ได้รับความนิยมและมีอิทธิพลต่อชาวอเมริกันนะครับที่เผยแพร่การจัดอันดับประเทศที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นผลสำรวจจากทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ โดยการออกคะแนนเฉลี่ยรวมนะครับ หนึ่งร้อย คะแนน ซึ่งสามารถแบ่งเกณฑ์การวัดด้านต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านความคล่องตัว ทางด้านผู้ประกอบการนะครับ ทางด้านคุณภาพชีวิตวัตถุประสงค์ทางสังคมนะครับ อิทธิพลทางวัฒนธรรม การผจญภัย แล้วก็รวมถึงกำลังทางทหารนะครับ ซึ่งประเทศไทยติดที่ เจ็ด นะครับ ของประเทศที่มีประสิทธิภาพที่สุดของเอเชียในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คิดเป็นอันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก และถ้าหากนับเฉพาะประเทศในทวีปเอเชียนะครับ เจ็ด ประเทศแรกในทวีปเอเชียที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกนะครับ อันดับหนึ่งได้แก่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นอันดับสองของโลกได้คะแนน เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง คะแนน อันดับสองได้แก่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ได้อันดับที่ สิบสี่ ของโลก รวมคะแนน แปดสิบสาม คะแนนนะครับ สาม ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งได้อันดับที่ สิบห้า ของโลก มีคะแนน แปดสิบเอ็ดจุดสี่ คะแนน อันดับที่สี่ได้แก่ประเทศจีน อันดับที่ สิบเจ็ด ของโลกนะครับ ได้ เจ็ดสิบแปด คะแนน อันดับที่ห้าได้แก่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ซึ่งได้อันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก ได้คะแนน หกสิบหกจุดเก้า คะแนน อันดับที่หก ประเทศอินเดีย ได้อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกนะครับ ได้คะแนน สี่สิบแปดจุดสี่ คะแนน แล้วก็อันดับที่เจ็ดนะครับ ประเทศไทยได้อันดับที่ ยี่สิบแปด ของโลก ได้คะแนนทั้งหมด ยี่สิบหกจุดสาม คะแนน และถ้าคิดอันดับเฉพาะในย่านอาเซียนนะครับ จะมี แปด ประเทศในอาเซียนที่ติดอันดับในรายงานประเทศที่ดีที่สุดประจำปี ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของ U S News นะครับ โดยอันดับหนึ่งแน่นอนครับประเทศสิงคโปร์นะครับได้อันดับที่ สิบสี่ ของโลก ตามมาด้วยประเทศไทย อันดับโลกอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบแปด นะครับ อันดับที่สาม ได้แก่ประเทศมาเลเซีย อันดับที่ สามสิบหก ของโลก อันดับที่สี่ ประเทศอินโดนีเซีย อันดับโลกนะครับ สามสิบเจ็ด อันดับที่ห้า ประเทศเวียดนาม อันดับโลกอยู่ที่ สี่สิบ อันดับที่หก ประเทศฟิลิปปินส์ อันดับโลกอยู่ที่ สี่สิบสี่ อันดับที่เจ็ด ประเทศกัมพูชา อันดับโลกอยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็อันดับที่แปด ประเทศเมียนมา อันดับโลกอยู่ที่ ห้าสิบแปด สำหรับประเทศลาวและประเทศบรูไนยังไม่มีข้อมูลนะครับ ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวอาเซียนได้มาแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกกันเลยครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า สำหรับประเภทของมรดกและอิทธิพลทางวัฒนธรรม ประเทศไทยมีคะแนนที่สูงกว่าและอันดับที่ดีกว่ากัมพูชามาก แต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ยังคิดว่าไทยลอกเลียนแบบกัมพูชา ขอบคุณโลกสำหรับการวิจัย ไม่ใช่กำแพง เพื่อแสดงว่าใครมีอิทธิพลต่อใคร เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้เป็นชาวเมียนมานะครับ ก็ได้มาตั้งคำถามไว้ว่า ประเทศเมียนมาน่ะเหรอดีที่สุด คุณล้อเล่นใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการถูกรัฐประหารและโควิด เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันนะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า จริงจังอย่างนั้นเหรอ แล้วพม่าล่ะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ท่านนี้ก็ได้มาตั้งคำถามไว้ว่า ทำไมมรดกของสิงคโปร์ถึงดีกว่าฟิลิปปินส์และกัมพูชา เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันยอมรับว่าอินโดนีเซียยังคงมีช่องว่างสำหรับการปรับปรุง เราควรเรียนรู้จากเพื่อนบ้านของเราเพื่อพัฒนาคนและพัฒนาประเทศชาติของเราให้ดีขึ้น ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ว้าว ประเทศไทยดีกว่าประเทศมาเลเซีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวอาเซียนท่านนี้ก็ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับว่า ความคล่องตัว การผจญภัย สถิติเหล่านี้คืออะไร สิงคโปร์มีวัฒนธรรมดั้งเดิมอะไรบ้าง ซึ่งหลังจากคอมเมนต์ดังกล่าวนะครับ ก็มีชาวอาเซียนได้มาตอบคำถามนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณเห็นในแต่ละหมวด คุณจะเห็นคะแนนสิงคโปร์ไม่มีคะแนนสูงอย่างมีนัยสำคัญในหมวดหมู่เหล่านั้น พยายามเปิดใจและพยายามอ่านอินโฟกราฟิกอย่างระมัดระวัง ไม่เช่นนั้นคุณจะแสดงทัศนคติของคุณออกมา ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เจ้าของคอมเมนต์ก็ได้มาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกว่า คุณสังเกตเห็นไหมว่า สิงคโปร์มีคะแนนต่ำสุดในทั้งหมดนี้ และกัมพูชามีคะแนนสูงสุดในรายการ ตอนนี้คุณเห็นอันดับที่สิงคโปร์อยู่ด้านบน และกัมพูชาอยู่ด้านล่างหรือไม่ นี่ไม่ใช่คะแนน แต่เป็นระดับสากลสำหรับแต่ละหมวดหมู่ ครับเรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ท่านนี้เป็นชาวมาเลเซียนะครับ เขาบอกว่า น่าทึ่งเกี่ยวกับการอัปเกรดของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ เขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เวียดนามอยู่อันดับที่สี่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือ Fake News กัมพูชาคือราชาของอาเซียน ครับ นั่นก็คือส่วนหนึ่งนะครับของความคิดเห็นจากเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ ที่ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดอันดับประเทศที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกนะครับ ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด จาก U S News and World Report เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ต้นทางของความคิดเห็นผมจะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ